8 บทเรียนที่เปลี่ยนความคิดผมในปี 2023 ที่ผ่านมา และผมเชื่อว่ามันจะพัฒนาชีวิตคุณในปีหน้าแน่นอน สวัสดีครับ ผมปลื้มและขอต้อนรับเข้าสู่ MePlus Podcast นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะเอาบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้ในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ มาเรียบเรียงให้คุณฟังเป็นข้อๆเลยเผื่อใครที่กำลังมีเป้าหมายหรือกำลังพยายามทำให้ชีวิตดีขึ้นในบางมุมที่คล้ายๆกับผมเนี่ยจะได้เอาสิ่งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบรายการเกี่ยวกับการออกแบบชีวิต ธุรกิจ และการพัฒนาตัวเองนะครับอย่าลืมกดติดตาม MePlus Podcast นะครับและถ้าคุณไม่อยากพลาดตอนต่อๆไปนะครับอย่าลืมแอดไลน์มานะครับผมจะทิ้งลิงก์แอดไลน์ไว้ในคำบรรยายของพอดแคสต์ตอนนี้ครับเอาล่ะก่อนจะไปฟังข้อแรกนะผมเล่าให้ฟังสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับว่าต้นปีเนี่ยผมมีเป้าหมายอะไรบ้างปีนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะพลิกโฉมชีวิตผมหลายๆอย่างเลยเนาะเหมือนเขาเรียกว่า redesign หรือว่าออกแบบกันใหม่โดยที่ผมจะโฟกัสเรื่องความสมดุลของชีวิตมากขึ้นโดยที่ผมโฟกัสไปที่4เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือ work health joy และก็ love นะครับหรือว่าการทำงานสุขภาพความสนุกความสุขในชีวิตนะครับแล้วก็สายสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทีนี้ในความตั้งใจที่ทำให้4อย่างนี้สมดุลกันเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่ดีขึ้นบางอย่างที่ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่และนี่คือบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้จากการพยายามทำให้4อย่างนี้สมดุลมากขึ้นครับข้อแรกนะครับคือความสมดุลระหว่างการเรียนรู้และการลงมือทำผมเนี่ยเชื่อมาตลอดนะครับว่าเราไม่สามารถเรียนรู้อย่างเดียวได้โดยไม่ลงมือทำและเราไม่สามารถลงมือทำอย่างเดียวได้โดยที่ไม่เรียนรู้แต่การปรับสมดุล2อย่างนี้ให้มันพอเหมาะพอควรเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้การทดลองเยอะพอสมควรตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ผมหนักไปทางการลงมือทำมากกว่าการเรียนรู้คือแต่นั้นอะไรก็ไม่ใช่คนชอบเรียนหนังสืออยู่แล้วนะครับพอปีนี้เนี่ยตั้งใจจะเรียนรู้ให้มากกว่าเดิมเพราะว่าไม่อยากเสียเวลากับการลองผิดลองถูกแล้วเนี่ยหลังจากการอ่านหนังสือหลังจากการฟังพอดแคสต์ฟัง YouTube เรียนรู้เยอะมากเยอะกว่าปีก่อนเยอะมากเนี่ยรู้เลยว่าถ้าผมกลับไปเริ่มใหม่ได้นะผมจะเรียนรู้เยอะกว่านี้แล้วก็ลงมือทำให้เหมาะสมกว่านี้เพราะมันทำให้ผมประหยัดเวลาในการลงมือทำลงไปมากนะครับพอเราเรียนรู้เยอะเนี่ยการลงมือทำของเรามันจะแม่นยำมากขึ้นแล้วก็ผิดพลาดน้อยลง ทีเนี้ยทำไมสมัยก่อนผมถึงตั้งใจลงมือทำเยอะกว่าการเรียนรู้ผมว่าหลายๆคนเคยเป็นแบบนี้นะครับก็คือ ว่าเราเรียนรู้อะไรแล้วเนี่ยแล้วเรา อ่านหรือเราฟังแล้วเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะคือฟังเราไม่เข้าใจอ่ะ เราก็เลยแบบช่างมันเถอะงั้นเราไปลงมือทำเลยแล้วกันจะได้เห็นภาพในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าจะมีหลายๆคนที่เรียนรู้เยอะมีความรู้เยอะ แต่ไม่มีประสบการณ์ในการลงมือทำแล้วพอจะลงมือทำเนี่ยมันติดอุปสรรคตรงที่ว่า จากความรู้ที่เรามีเนี่ยเรานึกภาพไม่ออกว่าตอนลงมือทำมันจะเป็นยังไงพอเราเจอปัญหาในการลงมือทำเนี่ยเราเลือกที่จะกลับมาเรียนรู้มาหาความรู้เพิ่มดีกว่ามันก็เลยหนักไปที่การเรียนรู้มากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการ balance 2อย่างเนี่ยนะครับการเรียนรู้การลงมือทำเนี่ย ผมมีข้อแนะนำอย่างนี้ครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเรียนรู้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไม่อ๋อคุณน่าจะเคยมีอารมณ์นี้นะคือเวลาคุณเรียนรู้อะไรหรือคุณรู้ทฤษฎีใหม่ๆแล้วคุณแบบอ๋ออย่างนี้นี่เองเคยเป็นไหมเวลาเรียนรู้อะไรใหม่แล้วมันอ๋อครับนั่นแปลว่าคุณพอมีประสบการณ์รองรับที่จะเข้าใจความรู้นั้นได้แล้วอ่ะคุณเลยอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเรียนรู้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยากมันยังไม่อ๋อมันยังนึกภาพไม่ออกเนี่ยนั่นอาจจะเป็นเวลาที่คุณควรจะหันมาลงมือทำเรื่องนั้นบ้างคือเริ่มทำบ้างพอคุณเริ่มทำเนี่ยนะครับพอคุณเจอปัญหาเนี่ยคุณก็จะต้องฝ่าฟันปัญหานั้นไปก่อนเมื่อคุณผ่านปัญหาในการลงมือทำจนคุณทำบางอย่างได้แล้วเนี่ยหลายๆคนเลือกที่จะทำต่อเพราะว่าไหนๆก็ทำได้แล้วใช่ไหมเราก็เอ้ยไม่ต้องไปเรียนรู้แล้วเราทำต่อเลยดีกว่าเราทำได้แล้วนั่นคือจุดที่หลายๆคนผิดพลาดนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเริ่มทำได้แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณกลับมาอ่านหรือมาศึกษาเพิ่มก่อนเพราะว่าสิ่งที่คุณทำได้อะครับมันไม่ใช่คุณคนแรกที่ทำได้แน่ๆมันจะต้องมีใครสักคนที่ทำเก่งกว่านี้แล้วบันทึกข้อมูลความรู้ทั้งหมดที่เขาได้รู้อะใส่ไว้ในแหล่งความรู้สักที่หนึ่ง การที่เราไปนั่งทู่ซีทำจนกว่าเราจะเก่งโดยที่ไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมต่อเนี่ยมันทำให้เราต้องลองผิดลองถูกเองแล้วมันเสียเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเริ่มทำแล้วมันเริ่มอยู่ตัวเริ่มได้แล้วเนี่ยคุณกลับมาเรียนรู้ครับเพื่อต่อยอดความรู้ของคุณให้มันก้าวกระโดดไปไกลขึ้นน่ะเมื่อคุณทำมาแล้วคุณมีประสบการณ์แล้วคุณจะอ๋อกับความรู้ที่คนอื่นสะสมไว้มากขึ้นเวลาคุณกลับมาทำอีกรอบนึงเนี่ยการกระทำของคุณมันจะเติบโตได้เร็วขึ้นเพราะว่าคุณมีความรู้แน่นขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังนะการจัดสมดุลระหว่างการเรียนรู้กับการลงมือทำเนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเรียนรู้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไม่อ๋อยังไม่เข้าใจนะครับแปลว่าคุณยังขาดประสบการณ์คุณควรไปลงมือทำก่อน เมื่อคุณลงมือทำได้แล้วเนี่ยคุณจะเจออุปสรรคคุณฝ่าฟันอุปสรรคจนคุณพอทำได้แล้วเนี่ย คุณควรกลับไปเรียนรู้เพราะว่าเมื่อคุณกลับไปเรียนรู้เนี่ยคุณจะมีประสบการณ์พอที่จะเข้าใจความรู้ที่คนอื่นได้สะสมมาแล้วคุณจะอ๋อเร็วขึ้นพอคุณเริ่มอ๋อใช่ไหมครับพอคุณเรียนรู้ไปสักพักหนึ่งคุณจะถึงจุดที่คุณไม่อ๋อนั่นแปลว่าคุณควรจะกลับมาลงมือทำละวนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับคุณจะมีประสบการณ์ในการลงมือทำมากพอที่จะเข้าใจความรู้ที่มันซับซ้อนขึ้น และคุณจะมีความรู้มากพอที่จะทำให้การลงมือทำของคุณเนี่ยมันก้าวกระโดดเพราะคุณไม่ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองคนเดียวนั่นนำมาถึงข้อ2ครับอย่าสับสนระหว่างความคิด กับความรู้ มันเป็นเรื่องที่แบบใกล้กันมากเลยนะแต่ว่าผมว่าหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ยมักจะสับสนความรู้คือสิ่งที่เราสามารถพิสูจน์ได้ไม่ว่าจะด้วยการทดลองมาเป็นเวลานาน research หรือประสบการณ์ของคนอื่นที่บันทึกมาเป็นความรู้นึกออกไหมครับคือมันเป็นจริงพิสูจน์แล้วอันนี้คือความรู้ในทางกลับกันความคิดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีรากฐานบนความเป็นจริงเสมอไปแต่มันอยู่ในหัวเราทั้งคู่เวลาเรามีความคิดหรือมีไอเดียบางอย่างขึ้นมาเนี่ยหลายๆครั้งเราคิดว่าความคิดที่เราคิดขึ้นมาเองเนี่ยมันคือความเป็นจริงทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีข้อพิสูจน์อะไรเลยเรายังไม่เคยทำเราแค่แบบ อยู่ดีก็มีดวงดาวมาเรียงตัวกันในหัวเราแล้วเราก็รู้สึกว่าอันนี้แหละใช่แล้วปัญหามันคืออย่างนี้ครับถ้าเราทำอะไรก็ตามด้วยความคิดของเราที่เราคิดเองเออเองโดยยังไม่มีข้อพิสูจน์เนี่ยแล้วเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันไม่ต้องพิสูจน์แล้วอะเพราะมันเป็นความจริงอะปัญหาคือคุณยังงงกับชีวิตมากมันควรจะ work อย่างที่เราคิดอะแต่มันไม่ work เพราะเราแยกไม่ออกครับว่าสิ่งนี้มันต้องการข้อพิสูจน์อีกมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันคือความคิดเห็นของเราคุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมคนที่พยายามทำหลายๆอย่างมากๆแต่ทำยังไงก็ไม่ได้ผลสักทีอะแล้วพอเราไปขุดที่มาที่ไปของความล้มเหลวจริงๆอะสมมติฐานของเขาอะมันผิดตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่ได้มีวิธีการวัดผลว่าสมมติฐานของเขาเนี่ยมันถูกหรือเปล่า คือเขาเชื่อว่าสิ่งนี้ถูกแน่ๆแล้วเขาก็แค่ทู่ซีทำสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกอย่างที่ผมบอกคือถ้าคุณ balance ระหว่างการเรียนรู้และการลงมือทำได้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำแล้วมันถึงจุดที่มันไม่ไปไหนแล้วอะคุณต้องกลับมาเรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันสอดคล้องกับ ประสบการณ์ของมนุษย์โลกคนอื่นหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ balance ระหว่างการเรียนรู้กับการลงมือทำได้ดีเนี่ย คุณจะเริ่มแยกออกแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่คุณคิดเอาเองหรือเป็นแค่ความคิดเห็นของคุณ และอะไรคือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของคนอื่นของที่คนอื่นเขาทำมาแล้วมันสำเร็จ แล้วคุณสามารถทำซ้ำได้และเป็นความรู้ที่สามารถใช้ได้จริงอ่ะข้อที่3ครับที่ผมได้เรียนรู้ปีนี้ก็คือระบบที่ดีคือระบบที่สามารถทำซ้ำได้ง่าย และเป็นระบบที่เรียบง่ายที่สุดที่ทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการคือถ้าคุณรู้จักผมเนี่ยผมเป็นคนบ้าระบบมากนะครับคือตอนทำ Maker Station เนี่ยเรียกว่าแบบบริษัทไม่ถึง10คนแต่ระบบหลังบ้านนี่พันล้านนึกว่า <laughs> ผมเป็นคนบ้าเครื่องมือเป็นคนบ้าระบบเวลาเราได้เครื่องมืออะไรมาเราได้มือถือมาอันนึงเราได้กล้องมาอันนึงเนี่ยเราจะพยายามหาวิธีใช้มันให้ครบที่สุดเท่าที่ทำได้อะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะพยายามใช้เครื่องมือให้มันเกิดระบบที่มันซับซ้อนเกิดขึ้นทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยงานบางงานเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีระบบที่ซับซ้อนมากก็ได้ในปีที่ผ่านมาผมได้อ่านจากไหนไม่รู้นะครับเขาบอกว่าระบบที่ดีที่มันเกิดขึ้นบนโลกเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นจากการคิดที่มันซับซ้อนก่อนแล้วค่อยให้มันเรียบง่ายระบบที่ดีเนี่ยมันเกิดจากการที่เราต้องการจะทำอะไรบางอย่างแล้วมันเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วมันค่อยๆต่อยอดเป็นระบบที่ใหญ่ขึ้นมาสิ่งที่ผมทำในปีก่อนๆเนี่ยคือผิดคือผมคิดระบบจากภาพใหญ่ลงมาภาพเล็กจริงๆแล้วระบบที่ดีมันควรจะคิดจาก small win เล็กๆที่เราสามารถสำเร็จได้ก่อนแล้วเราก็ค่อยๆก่อร่างสร้างให้มันเป็นระบบที่ซับซ้อนขึ้นแต่ยังเรียบง่ายพอที่จะทำให้เรื่องนั้นสำเร็จอะหลายๆคนฟังคำว่าระบบอาจจะคิดถึงแบบวิศวกรรมหรืออะไรแบบนี้นะหรือว่าแบบคอมพิวเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับสำหรับผมนะคำว่าระบบเนี่ยนิยามของมันคือ อะไรก็ตามที่คุณใส่ input เข้าไปอะแล้วมันสามารถให้ output หรือว่าให้ผลลัพธ์ที่คุณทำซ้ำได้แล้วก็คาดการณ์ได้อันนั้นคือระบบถ้าพูดในเชิงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ระบบในการทำงานหรือระบบในการจัดไฟล์ถ่ายวิดีโอมันไม่ใช่แค่ระบบแบบนั้นมันรวมไปถึงแบบ habit อย่างเงี้ยครับ habit หรืออุปนิสัยเนี่ยมันก็คือระบบในการใช้ชีวิตของเราใช่ไหมครับ Mindset ของเราเนี่ยก็คือระบบในการคิดถูกไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยถ้ามันมีระบบเนี่ยมันจะสามารถสร้างผลลัพธ์ซ้ำๆได้ ถ้าคุณมี mindset ที่เป็นระบบเนี่ยคุณจะสามารถสร้างความคิดและการลงมือทำที่มันทำซ้ำได้สำเร็จซ้ำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าระบบที่ดีคือระบบที่ทำซ้ำได้เนี่ยถูกต้องอยู่แล้ว แต่ปีนี้ที่ผมได้เรียนรู้หนักๆเลยก็คือ มันควรจะเรียบง่ายที่สุดที่ทำให้ได้ผลลัพธ์ ผมอยากวาดภาพให้คุณเห็นอย่างนี้แล้วกันเนาะถ้าผมทำพอดแคสต์อย่างเงี้ยวันแรกที่ผมเริ่มถ่ายอะครับผมแค่ตั้งกล้องตั้งไมค์แล้วผมก็กดอัด แล้วผมก็ถ่ายได้แหละนะครับอันนี้สร้างผลลัพธ์ที่เป็นพอดแคสต์ออกมาได้แล้ว ทีนี้ พอเราอยากทำทุกสัปดาห์ใช่ไหมครับ มันก็ต้องเริ่มทำซ้ำให้มันเหมือนเดิมง่ายขึ้นผมมีเทปแปะที่พื้นไว้จะได้รู้ว่าวางกล้องตรงไหน ผมให้กล้องจำค่าของการถ่ายพอดแคสต์เอาไว้ทั้งค่า white balance ทั้ง setting ต่างๆ ผม mark จุดไว้ว่าขาตั้งกล้องผมสูงเท่าไหร่ ผมจดค่าที่ผมตั้งไฟเอาไว้ว่ามันความสว่างเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ แบบนี้ผมก็จะเริ่มทำซ้ำได้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ความเรียบง่ายที่สุดในการได้ผลลัพธ์คืออะไร ถ้ามองปลายทางหนึ่งนะครับ คือระบบยิบยับมากทำยากมากระบบใหญ่โตลงทุนพันล้านนึกออกไหมครับ อีกปลายหนึ่งคือระบบที่ไม่มีระบบอ่ะก็คือทำใหม่ทุกครั้งนะครับอันนั้นคือปลายแบบอีกปลายหนึ่ง ระบบที่เรียบง่ายที่สุดที่ดีคืออะไร คือผมคิดว่า 1 คือผมสามารถทำซ้ำได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาคิดหรือเสียเวลาจำแล้วว่าเอ๊ะผมเซตอะไรไว้ คือผมมาปุ๊บผมตั้งได้เร็วเลย ผมใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที ผมก็เริ่มถ่ายพอดแคสต์ได้นะครับเพราะว่าผมเซตระบบเอาไว้ อันนี้คือเรียบง่ายที่สุด แต่ผมว่ากับดักหนึ่งที่หลาย ๆ คนติดก็คือ พอเราเริ่มทำได้เป็นระบบแล้วเนี่ยเราหยุดคิดหยุดพัฒนา ผมมองว่าพอได้ระบบที่เรียบง่ายแล้วเนี่ยเมื่อเรามีเวลาครับเราควรกลับมาดูระบบว่าเราจะสามารถทำให้มัน efficient หรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไงได้บ้าง เช่น ผมอาจจะแทนที่ผมจะนั่งจดแล้วผมตั้งค่าไฟทุกครั้งเนี่ยผมใช้ไฟที่มันมีแอปใช่ไหมครับผมก็ให้แอปมันจำค่าไฟไว้เลย ผมมีระบบ smart home ใช่ไหมครับผมสั่ง smart home คำเดียวตอนนี้กลายเป็นว่ามันเปิดไฟทุกอย่างให้ผมเรียบร้อยแบบนี้ครับเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่เรียบง่ายที่สุดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าพอมันเรียบง่ายที่สุดแล้วมันควรหยุดตรงนั้น ผมว่ามันสามารถเรียบง่ายได้มากขึ้นเรื่อยๆสำคัญคืออย่างนี้ครับเราควรสร้างระบบโดยมีพื้นฐานมาจากความต้องการในการใช้งานจริงๆและค่อยๆต่อยอด อย่าเพิ่งไปคิดว่าระบบมันควรจะเป็นหน้าตายังไงนั่นคือสิ่งที่ผมผิดพลาดในปีที่ผ่านมาอย่าเพิ่งไปคิดว่าระบบมันควรจะเป็นหน้าตายังไงแล้วไปทำให้มันหรูหราอลังการก่อนเพราะว่าบางอย่างอะครับมันเกินจำเป็น ทำจากสิ่งที่เราต้องการผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาให้ระบบมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น และความมีประสิทธิภาพเหล่านี้มันจะทำให้คุณสามารถส่งต่อระบบพวกนี้ให้คนอื่นทำได้ด้วยเพราะสุดท้ายเนี่ยคุณอยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมครับคุณต้องสามารถที่จะให้ใครก็ได้สามารถใช้ระบบที่คุณคิดขึ้นมาได้มาต่อกันที่ข้อที่4ครับความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้วัดที่ว่าคุณทำได้ดีแค่ไหน แต่วัดที่ว่าคุณทำดีได้นานแค่ไหน คือผมเนี่ยเป็นคนทำอะไรจริงจังมาก เวลาผมออกกำลังกายเนี่ยผมก็ออกกำลังกายออกกำลังกายนี่ทำไมครับ จะหนักหนาแค่ไหนจะลืมจะดึกจะไม่มีเวลาแค่ไหนเนี่ยจะเที่ยงคืนตีหนึ่งถ้าผมวันนั้นต้องมีตารางออกกำลังกาย ผมก็จะออกเป็นต้น คือผมเป็นคนทำอะไรสุดโต่งอะเวลาผมอยากจะกินดี ผมก็จะแบบไม่กินอะไรที่ผมอยากกินเลย ผมจะกินแบบกากใยอะไรเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเป็นอย่างนั้นนะครับหลาย ๆ ครั้งมันทำให้เกิดความเครียด แล้วมันทำได้ไม่นาน ทีนี้หลาย ๆ อย่างในชีวิตที่เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพสายสัมพันธ์ passive income อะไรพวกนี้ที่มันต้องมาเรื่อยๆนะครับมันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำให้ดีอย่างสม่ำเสมอมันไม่ต้องดีที่สุดทุกครั้งก็ได้นะครับแต่มันต้องดีพออย่างสม่ำเสมอ สมมติคุณอยากดูแลสุขภาพใช่ไหมครับสมมติคุณกินอาหารที่ดีที่สุดในโลกเลยนะในแง่สุขภาพแบบ perfect ในแง่สุขภาพของคุณด้วยนะแบบ custom มาสำหรับคุณเลย แต่คุณกินมันแค่1มื้อต่อสัปดาห์ แล้วมื้ออื่นคุณกินอะไรก็ได้เละเทะเลยคุณว่าคุณจะสุขภาพดีไหมครับเพราะว่าสุขภาพมันไม่ได้ work อย่างนั้นถูกไหมสุขภาพมันคือขอให้คุณกินสิ่งที่ดีเพียงพอทุกๆวัน เพราะร่างกายธรรมชาติมัน work อย่างนั้น ความสัมพันธ์ก็เช่นกันครับถ้าคุณพาแฟนไปเดทในที่ที่แบบโหหรูหราอลังการมากคือจ่ายเงินค่าร้านอาหารค่าโรงแรมค่าอะไรก็ตามเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสน แต่คุณพาเขาไปปีละครั้งอย่างเงี้ยแล้ววันอื่นๆในปีคุณก็ดูแลเขาอิเละเขะขะอย่างเงี้ยครับคำถามคือความสัมพันธ์เรามันจะดีหรือเปล่าความสำเร็จใดๆที่มันยั่งยืนนะครับมันเกิดจากการที่เราดูแลมันอย่างสม่ำเสมอและดูแลมันได้อย่างดีพอเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเหมือนผมคือมาตรฐานสูงและอยากทำให้งานมันดีนะครับอยากให้ถอยกลับมามองนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังพยายามจะสำเร็จอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความสัมพันธ์หรือการเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอะไรจะส่งผลดีกับมันมากกว่ากันระหว่างการทำให้ดีสุดยอดไปเลย1ครั้งกับดีพอสม่ำเสมอตลอดไปแน่นอนถ้าคุณถามอย่างเงี้ยคุณจะรู้เลยว่าคุณต้องทำให้ดีสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องปล่อยวางความ perfectionist ลงเราจำเป็นต้องปล่อยให้มันไม่ต้อง perfect ไม่ต้องดีมากแต่ดีพอและโจทย์ของผมในปีหน้าก็คือทำยังไงให้ผมสามารถดูแลทุกเรื่องที่ผมอยากจะดูแลได้ดีพอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเริ่มทำแล้วมันยากเกินไปเนี่ยมันเป็นระบบที่ซับซ้อนและยากเกินไปเนี่ยแปลว่าผมต้องเริ่มปรับให้มันลงมาให้มันแบบสามารถทำอย่างสม่ำเสมอได้ สม่ำเสมอไม่ได้แปลว่าทุกวันนะสม่ำเสมอแปลว่าอย่างเป็นเวลาไม่ว่าจะเป็นแบบทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปีอะไรก็แล้วแต่แต่สม่ำเสมอครับทำได้อย่างตลอดข้อ5ครับความสุขที่ไม่ได้เบียดเบียนใครอะครับทำไปเถอะคือผมเป็นคนหนึ่งที่โตมากับการชอบคิดว่าคนอื่นเนี่ยจะคิดยังไงกับเรา ตอนที่ผมทำ Meplus ครั้งแรกเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นแบบการชนะใจตัวเองครั้งใหญ่ของผมที่ผมสามารถมาพูดหน้ากล้องแล้วก็พยายามไม่คิดว่าคนอื่นจะคอมเมนต์อะไรนะครับคือถ้าคุณไปหาดูอะตอนนี้ใน Meplus Channel ก็ยังมีอยู่นะ Meplus ตอนที่1เนี่ยมันก็จะแบบ awkward awkward แบบว่า ตลกตลกหน่อยผมมาเข้าใจว่าผมเอาชนะสิ่งนั้นในตัวเองได้แล้วหลังจากที่ทำ Meplus มานานแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นปีที่ผมรู้เลยว่าผมยังติดเรื่องนี้อยู่เยอะกว่าที่ผมจะตัดสินใจว่าผมจะพักการเป็น maker การเป็น DIY แล้วหันมาพูดเรื่องการออกแบบชีวิตเนี่ยผมคิดแล้วคิดอีกว่าจะมีคนมาแซวมาว่ามาด่ามาแบบไม่พอใจผมหรือเปล่าผมจะบอกเลยว่าการตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบคอนเทนต์ของผมในปีนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผมมีความสุขที่สุดเลยถามว่ามันได้ผลมีคนติดตามเยอะมากขึ้นแบบทวีคูณไหมไม่เลยแต่ผม happy มากเพราะว่าผมได้ทำสิ่งที่ผมอินสิ่งที่ผมรักและสิ่งที่ผมคิดว่ามีประโยชน์กับคนอื่นมากที่สุดที่ผมทำได้ผมคิดเยอะมากเลยนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็กังวลว่าเอ๊ะแล้วผมจะต้องเปิดช่องใหม่หรือเปล่าเพราะว่ามันคนละธีมกับ Meplus ที่ผ่านมา แต่แบบถ้าผมเปิดช่องใหม่เนี่ยไอ้มีช่อง Meplus ที่ผมไม่ได้ทำแล้วเนี่ยมันก็จะถูกทิ้งร้างเอาไว้ใช่ไหมครับ แล้วยังไงก็ตามอ่ะคือ Meplus มันก็คือผมอ่ะมันคือเรื่องชีวิตของผมมันคือเรื่องการเดินทางของผมอ่ะผมเลยมองว่าทำช่องเดียวกันไปเลยแล้วกันแล้วที่ผ่านมามันก็มีคน unsubscribe ไปเยอะมากเพราะว่าผมเข้าใจว่าหลายๆคนเข้ามาไม่ได้อยากรู้จักผมไม่ได้อยากได้ประโยชน์จากผมที่เป็นปลื้มอ่ะอยากทำแค่ DIY ก็เลย subscribe คนพวกนั้นก็เลย unsubscribe ไปผมเข้าใจดีนะครับสิ่งที่มันเป็นชัยชนะที่สุดของผมก็คือแบบคือมันเป็นความสบายใจที่เราอยากทำอะไรที่มันมีประโยชน์ก็ทำไปโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบอ่ะเดี๋ยวคนไม่ชอบเขาก็ไปเดี๋ยวคนชอบเขาก็เข้ามาใหม่ถ้าเราทำตามสิ่งที่คนอื่นชอบตลอดเวลาเนี่ยโดยที่เราไม่ได้เป็นเราหรือเราไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยสุดท้ายคนที่เขาเข้ามาครับคนดูคนฟังอ่ะไม่ได้อยู่กับเราตลอดถูกไหมแต่เราอยู่กับเราตลอดอ่ะเราควรทำสิ่งที่เรา happy ที่อยู่กับมันตลอดอ่ะและนั่นคือสิ่งที่ผม break through ที่สุดในปีนี้แล้วคือผมแบบผมแคร์สิ่งที่คนอื่นคิดน้อยลงอ่ะวันนี้ถ้าใครมาต่อว่าอะไรผมก็แค่ฟังถ้ามันมีประโยชน์ผมก็รับมาปรับปรุงถ้าเกิดเขาแค่มาหาเรื่องแล้วรังควานไม่หยุดผมก็บล็อกแต่ตั้งแต่ผมมาทำพอดแคสต์เนี่ยประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยผมได้คำขอบคุณแล้วผมได้คุยกับคนหลังไมค์เยอะมากที่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมันไป เปลี่ยนชีวิตเขาบ้างไม่มากก็น้อยอ่ะผมว่าแค่นี้ผมคุ้มแล้วผมได้ทำสิ่งที่ผมรักและสิ่งที่ผมรักมันช่วยให้คนอื่นได้คิดได้ทำในสิ่งที่มันดีกับเขาอ่ะผมว่าแค่นี้มันพอละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรในปี 2024 นะครับ คุณถามตัวเองดีๆก่อนว่าคุณรักมันใช่ไหมและมันจะมีประโยชน์กับคุณใช่ไหมมันไม่เบียดเบียนตัวเองใช่ไหมมันไม่เบียดเบียนคนอื่นใช่ไหมและดีกว่านั้นคือมันจะให้ประโยชน์คนอื่นได้บ้างใช่ไหมถ้าใช่หมดนี่เลยนะครับทำไปเถอะไม่ต้องแคร์หรอกครับว่าคนอื่นจะพูดยังไงไม่ต้องแคร์หรอกครับว่าเวลาเจอคนอื่นแล้วแบบโอ๊ยปลื้ม life coach หรือเปล่าโอ๊ยปลื้มนักออกแบบชีวิตโอ๊ยแบบอะไรอะไรคือนักออกแบบชีวิตมันไม่มีอาชีพนี้อยู่จริงไม่เป็นไรครับผมคิดค้นอาชีพนี้ขึ้นมาใหม่เราแข่งกันทำสิ่งที่เราเชื่อดีกว่าเราแข่งกันทำสิ่งที่เราคิดว่ามีประโยชน์กับโลกกับคนอื่นดีกว่าแทนที่เราจะมานั่งคอมเมนต์ว่าคนอื่นทำได้ไม่ดีพอเราหาวิธีทำให้เขาดูดีไหมว่าทำให้ดีกว่านี้มันทำยังไงข้อ6ครับการมี partner ที่ดีเนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่ง คือเรื่องนี้ผมว่าทุกๆคนอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจเนี่ยอย่ามีหุ้นส่วนเป็นเพื่อนเดี๋ยวทะเลาะกันแล้วบาดหมางกัน หรือว่าบางคนก็จะบอกว่าหุ้นส่วนเนี่ยมันสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจ แล้วแต่คุณจะคิดเนาะแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาเนี่ยครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าการมีหุ้นส่วนดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับว่า คุณมีหุ้นส่วนที่ดีหรือเปล่า หุ้นส่วนในที่นี้นะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจอย่างเดียวนะ ถ้าภาษาอังกฤษมันคือคำว่า stakeholders นะครับ ก็คือคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นพี่น้อง เป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อน เป็นคนร่วมธุรกิจ ใครก็ตามที่คุณสามารถที่จะมี win-win relationship ได้ หรือว่าความสัมพันธ์แบบชนะชนะได้เนี่ย ผมนับเป็นหุ้นส่วนหมด ทีนี้คำว่าหุ้นส่วนที่ดีของผมเนี่ยผมหมายถึงอะไร ในปีนี้นะครับ เรื่องที่เจ็บที่สุด เรื่องที่เรียนรู้หนักที่สุด เรื่องที่กินพลังงานสุขภาพและทรัพยากรในชีวิตผมเยอะที่สุดเนี่ยคือเรื่องหุ้นส่วนนี่แหละ คือเรื่องคนเป็นเรื่องที่ผมต้องฝึกเยอะละกัน ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผมได้คุยกับคนเยอะที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเลย คือคุยกับคนหลายคนมาก ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะมากกับคนหลายๆคน จะบอกว่าถ้าปีหน้าคุณกำลังหา partner หรือจะทำอะไรใหม่ๆนะครับ ผมมี 3 อย่างที่คุณควรจะมองหาในตัว partner นะ ข้อแรกนะครับ คุณควรหาคนที่มี growth mindset เยอะๆ เพราะ <laughs> มันเสียเวลามากที่ต้องมานั่งคุยกับคนที่เป็น fixed mindset อะมันเสียเวลามากที่ต้องมานั่งพยายามทำความเข้าใจกับคนที่จะไม่ทำความเข้าใจในสิ่งที่ไม่ใช่เขาอะทุกครั้งที่เราอยากจะให้มันเกิดการพัฒนาเนี่ยมันไปชนกับกำแพงว่าก็ฉันเป็นแบบนี้ นั่นคือ fixed mindset อะนะครับคนเป็น growth mindset เนี่ยนะครับคือคนที่พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลา เวลาที่เรามีปัญหาซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะไม่โทษกันอะมันจะไม่น้อยใจ มันจะไม่งุ้งงิ้งงี่เง่าอะเพราะว่าเรารู้ว่าเรามีหน้าที่ต่างคนต่างพัฒนาตัวเอง นั่นคือคนที่มี growth mindset 2 คนมาทำงานด้วยกัน แล้วทุกอย่างมันจะเร็วมากเลย เพราะว่ามันจะไม่มีแบบอีโก้ มันจะไม่มีการต้องมานั่งรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง ทุกคนจะโฟกัสที่การเติบโตเท่านั้น แล้วมันเป็นบรรยากาศที่ดีและเติบโตได้เร็วมาก เพราะว่าเวลาเราทำอะไรผิดพลาดอ่ะ คนก็จะรู้ว่าสามารถบอกเราได้ เพราะเรา growth พอที่จะเรียนรู้ ฉันใดฉันนั้นเราก็บอกเขาได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งอยู่ด้วยกันและยิ่งเติบโตอ่ะ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเจอ partner ที่เป็น fixed mindset นะ พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็โดนกระทบจิตใจ เวลาจากเติบโตก็มาคุยกันว่าจะทำยังไง แต่พอจะไปทำจริงๆ ก็บอกว่าก็เราเป็นได้แค่นี้อ้าวอะไรอย่างเงี้ย คนที่มี fixed mindset เยอะๆเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ผมทำงานด้วยแล้วผมจะสูญเสียพลังงานเยอะที่สุดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้เลือกคนที่มี growth mindset นะครับ ข้อ 2 ในการเลือก partner ครับ คือคนที่เขาสามารถสื่อสารได้ดี คือถึงแม้เขาจะมี growth mindset นะครับ แต่ถ้าเขาไม่สามารถสื่อสารออกมาได้ดีเนี่ย บางทีมันทำให้การทำงานร่วมกันมันยาก เพราะเรามีภาษาที่ต่างกัน เรามี vocab เรามีคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยไม่เหมือนกัน คำเดียวกันเราอาจจะหมายความไม่เหมือนกันก็ได้ แล้วคนที่สื่อสารได้ไม่ดีเนี่ย หลาย ๆ ครั้งนะครับ มีปัญหาแล้วมันเคลียร์ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่เขารู้สึก สิ่งที่เขาคิดมันเป็นยังไงอ่ะเขาไม่สามารถอธิบายให้เราเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือก partner เลือกคนที่คุยรู้เรื่องนะครับ เลือกคนที่เรียบเรียงความคิดตัวเองได้ดี เลือกคนที่ฟังได้ดี เพราะการสื่อสารไม่ใช่แค่ทางเดียวถูกไหมครับ และข้อ 3 ในการเลือก partner ครับ คือ เขาควรมีประสบการณ์ในเรื่องที่เขาควรทำได้อะ คืออย่างนี้ แต่ก่อนเนี่ยผมเลือก partner เนี่ยผมเลือก partner ด้วยความรักความสนิทสนมนึกออกไหมคือผมรู้ว่าคนนี้เป็นคนดี ผมรู้ว่าคนนี้เป็นคนน่ารัก ผมก็เลยรู้สึกว่างั้นเรามาทำงานด้วยกันละกัน แต่ประเด็นคืองี้ครับความน่ารักอ่ะกับการประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้อ่ะมันคนละคุณสมบัติกัน ความน่ารักคือเพื่อนที่ดีไม่ได้แปลว่าเขาจะสามารถทำเรื่องอื่นๆได้ดี <laughs> อันนี้แยกกันนะคือผมไม่ได้บอกว่าคนไม่มีประสบการณ์คือคนไม่ดีถูกไหม แต่เมื่อเราจะ partner กันเพื่อเรื่องอะไรสักอย่างที่จะ win-win เนี่ย เราต้องมั่นใจว่าคนที่เรา partner ด้วยเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้เรา win ในสิ่งที่เขาเก่งได้เพราะเราต้องการพึ่งพาซึ่งกันและกันเนาะปัญหาของการที่เรามี partner ที่ไม่มีประสบการณ์นะครับคืออะไรรู้ไหม มันจะกลับไปข้อที่ผมบอกอะครับเขาจะสับสนระหว่างความคิดเห็นของเขาอะกับ ข้อเท็จจริงหรือความรู้ที่มันมีบนโลกแล้วเวลาคนไม่มีประสบการณ์มาคุยกับคนมีประสบการณ์เนี่ยแต่มีความมั่นใจในความคิดตัวเองพอๆกันเนี่ยมันจะเกิดปัญหาทันทีเลยสมมุติว่าผมใช้กล้อง mirrorless มาใช่ไหมครับแต่คุณไม่เคยใช้กล้อง mirrorless เลยแต่คุณอ่านคุณฟังรีวิวมาเยอะมากเลยและคุณก็มานั่งเถียงกับผมว่าการใช้กล้อง mirrorless อ่ะมันต้องใช้ยังไงอ่ะเถียงยังไงก็ไม่จบเพราะผมเถียง based on ประสบการณ์ที่ผมใช้กล้องมาจริงๆคุณเถียง based on สิ่งที่คุณเรียนรู้มาแต่คุณไม่เคยทำมันได้เลยอ่ะคุณไม่เคยใช้กล้องจริงๆเลยแต่คุณมั่นใจมากเลยนะว่าสิ่งที่คุณรู้มามันถูกอ่ะมันก็เลยเถียงกันไม่จบครับคือต้องปล่อยให้คนไม่มีประสบการณ์ไปมีประสบการณ์ก่อน มันเลยยังเริ่มทำงานด้วยกันไม่ได้ ประมาณนี้ครับ3ข้อเป็นคนมี growth mindset สื่อสารได้ดีและมีประสบการณ์ เรื่องอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้ว growth mindset มันใหญ่มากเนาะถ้าคุณมี growth mindset เนี่ย ego คุณก็น้อยถ้าคุณมี growth mindset เนี่ยคุณก็เรียนรู้ได้เร็วถ้าคุณมี growth mindset เนี่ยคุณเป็นคน proactive อยู่แล้วในคำว่า growth mindset คือคำว่า proactive อยู่แล้วนึกออกไหมครับถ้าคุณเป็น growth mindset เนี่ยคุณจะไม่โทษคนอื่นก่อนคุณจะคิดว่าคุณจะต้องพัฒนาตัวเองยังไงคือ3ข้อนี้คือถ้าคุณเลือกได้หาคนที่มี3ข้อนี้ ข้อ7ครับตามมาติดๆเลยก็คืออย่าประเมินคนด้วยประสบการณ์ชีวิตของเราแต่ให้ประเมินคนที่หลักฐานความพยายามของเขา หลักฐานความพยายามเนี่ยไม่ใช่ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์เป็นหนึ่งในหลักฐานความพยายามแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแปลว่าอะไรแปลว่าถึงแม้เขายังทำผลลัพธ์ไม่ได้แต่ถ้าเขากำลังเติบโตถ้าเขามีการพัฒนาการที่ดีครับผมก็ถือว่านั่นเป็นคนคุณภาพอยู่ดีเพราะบางครั้งถึงเราเก่งแค่ไหนเราก็ทำผลลัพธ์ผิดพลาดได้บางครั้งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ผลของงานแต่ค่าของคนอยู่ที่ความพยายามจะเติบโตและพัฒนาความผิดพลาดของผมคือผมมักจะอย่างนี้แต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้ตัวเองเป็นมาตรฐานว่าอ๋อถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกับผมแล้วคุณตั้งใจขนาดนี้คุณควรจะทำเรื่องบางเรื่องได้มากเท่าผมอะ แต่หลายๆครั้งอะครับแต่ละคนมันมีความสามารถในการเรียนรู้แต่ละเรื่องไม่เท่ากัน ถ้าเราไปประเมินคนจากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมันเป็นการประเมินที่ผิดพลาดแล้วการประเมินที่ผิดพลาดพวกนี้มันทำให้เราวางแผนงานแล้วมันผิดพลาดได้หมดเลยยกตัวอย่างเช่นในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโปรเจกต์ใหญ่ผมก็คิดว่าพอผมได้ partner มา 2-3 คนแล้วเนี่ยเราจะแบ่งงานกันเท่ากัน ปรากฏว่าพอทำไปแล้วเนี่ยผมรับผิดชอบงานอยู่คนเดียวเยอะมากผมเลยรู้สึกว่าทำไมเขาทำไม่ได้นะมันก็เลยเกิดความแบบมองเขาไม่ดีมันก็เลยเกิดการแบบทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดคนอื่นเลยนะมันเป็นความผิดของผมเองที่ผมประเมินค่าคนอื่นผิดไปแทนที่เราจะไปคาดการณ์ว่าคนคนนี้เป็นยังไงอะครับสิ่งที่ผมแนะนำคือหาตัววัดชัดๆดีกว่าว่าเราจะประเมินกันยังไงแล้วผมคุยตรงๆเลยนะหลังๆเนี่ยผมคุยกับคนผมคุยตรงๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองทำอย่างนี้ดูก่อนนะงั้นพี่จะให้เราลองทำ1 2 3นะถ้าทำได้เนี่ยแปลว่าเราทำ4 5 6ได้นึกออกไหมครับ มันเป็นวิธีการพูดที่มันอาจจะฟังดูแบบตรงไปตรงมามากเกินไปสำหรับหลายคนนะแต่ผมจะพูดว่าถ้าทำงานกับผมเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเวลา คือ อ่ะถ้าคุณบอกว่าคุณจะทำสิ่งนี้ให้ได้งั้นผ่านข้อ1ให้ได้ก่อนทำข้อ1ได้ไหมเฮ้ยทำได้นี่นะงั้นลองทำข้อ2ได้ไหมเอ้ยทำได้นี่นะคือค่อยๆวัดอย่างเงี้ยดีกว่าก่อนที่จะมอบหมายงานให้ใครสักคนหรือไปคาดหวังให้เขาทำอะไรเนี่ยหาจุดวัดที่มันวัดได้ง่ายๆดีกว่า และอย่าเอาความสำเร็จของคนในอดีตอะมาประเมินเขา เพราะว่า หลายคนเคยสำเร็จเรื่องบางเรื่องมาไม่ได้แปลว่าพอเขาทำเรื่องใหม่ก็จะสำเร็จมันขึ้นอยู่กับว่าเขาเข้าใจหลักการหลายๆอย่างหรือเปล่าคือบางทีเรื่องใหม่อะมันไม่ใช่เรื่องเดิมเป๊ะๆเขาทำซ้ำไม่ได้หรือเปล่า เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจหลักการที่สามารถเปลี่ยน จากเรื่องนึงมาทำเรื่องนึงแล้วมันสำเร็จเหมือนกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่เราประเมินคนนะครับ ให้ประเมินจากการวัดผลความพยายามเท่านั้นเหมือนหา challenge ให้เขาอะยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยบอกว่าอยากช่วยผมทำงานบอกว่าอยากนู่นนี่นั่นเนี่ยผมบอกว่าดีงั้นไปเรียนรู้การใช้แอปนี้มาหน่อยเพราะว่าผมต้องใช้แอปนี้ในการทำงานผ่านมาทั้งปีเนี่ย <laughs> ยังใช้ไม่ได้เก่งขึ้นมากกว่าเดิมเลยเนี่ยครับมันคือตัววัดความพยายามสำหรับผมเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้พยายามเรื่องนั้นมากขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ว่ากันแต่เราจะได้รู้ว่าต่างคนยืนอยู่ตรงไหนต่างคนมีความสามารถประมาณไหนจะได้ไม่คาดการผิดจะได้ไม่ต้องคาดหวังเยอะจะได้ให้เกียรติกันได้จะได้รักกันได้การประเมินคนให้ถูกต้องสำหรับผมเนี่ยมันทำให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างดีและรักกันได้ง่ายขึ้นให้เกียรติกันให้พื้นที่กันได้มากขึ้น ข้อสุดท้ายครับข้อ8คือ การมีเป้าหมายดีเสมอ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ตามเนี่ยการมีเป้าหมายดีเสมอคือตอนต้นปีผมไม่รู้ว่าใครตั้งเป้าหมายกับปี 2023 บ้างนะครับแต่ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้เยอะมากและหลายๆอันสำเร็จหลายๆอันไม่กระเตื้องเท่าไหร่อย่างเรื่องสุขภาพเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมพอต้นปีปีนี้ดีมากเลยแต่พอผมมาเจอเรื่อง partner เรื่องอะไรที่มันเป็นทำให้ผมเจอปัญหาเรื่องงานที่งานเข้าหนักอะช่วงกลางปีอะการดูแลสุขภาพผมมัน drop แล้วพอมัน drop อะถ้าคุณเป็นคนเคยออกกำลังกายมาก่อนคุณจะรู้ว่าพอมัน drop แล้วมันต้องรีบกู้พอมันไม่รีบกู้เนี่ยมัน drop ยาวเลยนึกออกไหมครับแล้วนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ออกกลับมาออกกำลังกายเลยการมีเป้าหมายมันสำคัญยังไงรู้ไหมครับ คือถ้าคุณไม่มีเป้าหมายเนี่ย เวลาคุณเจออุปสรรคอ่ะมันไม่มีเหตุผลที่คุณต้องทนฝ่าอุปสรรคนั้นไปอ่ะเพราะว่าคุณจะข้ามอุปสรรคนี้แล้วข้ามไปหาอะไรเพราะคุณไม่ได้มีเป้าหมายถูกไหมครับแต่การมีเป้าหมายเนี่ย มันทำให้เวลาคุณเจออุปสรรคเนี่ยคุณจำเป็นต้องข้ามสิ่งนี้ให้ได้เพราะคุณต้องไปถึงเป้าหมายของคุณให้ได้การข้ามอุปสรรคหรือการหกล้มหรือการผิดพลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นการมีเป้าหมายอ่ะไม่ว่ามันจะไปถึงหรือเปล่าเนี่ยถ้าคุณได้เดินทางไปหาเป้าหมายนั้นอย่างสม่ำเสมอยังไงคุณก็พัฒนา ซึ่งอย่างที่ผมบอกค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนอยู่ที่ความสามารถในการพัฒนาและเติบโต ถ้าคุณมีเป้าหมายยังไงคุณจะพัฒนาและเติบโตได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วอาจจะมีแบบยังทำไม่ได้ยังผิดพลาดยังแบบรู้สึกว่ามันยากอยู่ปลายปีแบบนี้ครับเรามา reflect ดีกว่าว่าในปีที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วถ้าปีหน้าเราจะตั้งเป้าหมายใหม่เนี่ยเราจะปรับเป้าหมายยังไงให้มันสามารถเพิ่มการเรียนรู้ของเราได้มากขึ้น เป้าหมายที่ดีเนี่ยมันก็ควรจะมี time limit เนาะควรจะมี deadline ว่ามันควรจะได้เมื่อไหร่ เป้าหมายที่ดีควรจะเป็นสิ่งที่คุณพอจะนึกออกว่ามันจะต้องมีกระบวนการในการเข้าหาเป้าหมายนั้นยังไง และเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง อันที่จริงแล้วผมแนะนำว่าให้คุณตั้งเป้าหมายที่ คุณคิดว่ามันเกือบจะเป็นไปไม่ได้อะ <laughs> คือถ้ามันเป็นไปได้อยู่แล้วเนี่ยมันง่ายไป มันควรจะเป็นเป้าหมายที่เกินเอื้อมนิดนึงเพื่อให้คุณได้เอื้อม เพื่อให้คุณได้ยืด เพื่อให้คุณได้พัฒนา เพราะฉะนั้นในปลายปี 2023 นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ผ่านปีนี้มาอย่างสบายๆ บางคนก็ผ่านมาอย่างโหดร้ายเนาะบางคนก็เรียนรู้ได้เยอะ บางคนก็ไม่มีอะไรให้เรียนรู้เท่าไหร่ แต่นี่คือข้อดีของปีใหม่เนาะปีใหม่เนี่ยมันก็เป็นแค่วันวันหนึ่งที่โลกหมุนครบรอบดวงอาทิตย์อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ในทางมนุษยชาติแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้ reset อะ เพราะนั้นไม่ว่าปีที่ผ่านมาจะเป็นยังไงนะครับเรียนรู้จากมัน แล้วผมว่าเรามาตั้งใจตั้งเป้าหมายในปี 2024 กันดีกว่าว่าเราจะ achieve อะไร เราจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม แล้วตั้งใจทำไปด้วยกัน แล้วผมรู้เลยว่าปี 2024 เนี่ยเป็นปีที่จะต้องดีมากๆ เพราะปี 2023 เนี่ยผมได้เรียนรู้เยอะมากๆ พอดแคสต์ตอนนี้นะครับจะเป็นตอนสุดท้ายของปีนี้นะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็คริสต์มาสแล้ว อาทิตย์หน้าๆก็ปีใหม่แล้ว ผมก็เลยถือโอกาสขอพักสักหน่อยละกัน แล้วเดี๋ยวปีหน้านะครับมาติดตามชม Meplus Podcast กันต่อ ผมรับรองว่ามีอะไรดีๆที่ผมยังไม่ได้แชร์อีกหลายอย่าง เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับสุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ขอให้ทุกคนได้พบกับความสุขความเจริญนะครับในปีถัดไป <laughs> แล้วก็ถ้าใครไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับ Meplus Podcast ในปีนี้ขอลาไปก่อนนะครับ และพบใหม่ปีหน้าครับ สวัสดีครับ